วัน WOW Day วันลดถล่มโลก โปรโมชั่นสุดฮิตของ Dunkin' Donuts โดนัทราคาปกติชิ้นละ ยี่สิบเก้า บาท วันนี้นะคะ สามารถซื้อได้ในราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเท่านั้นเมื่อซื้อครบ สิบสอง ชิ้นนี่เลยค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้รีบไปกันเลยดีกว่า Dunkin' Donuts ก็ยังมอบความหวานให้กับชาว Dunkin' Fan Club นะคะ กับกิจกรรม Dunkin' Donuts WOW Day ค่ะ ซึ่งมีกันตลอดทั้งปีเลย เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage หรือว่านะคะอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือ ไลน์ Official ของ Dunkin' Donuts ค่ะ จะได้ไม่ตกข่าวกันนะคะ แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้เวลาหาผู้โชคดีคนสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นใครนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่าค่ะ ลุยลุยลุย กติกาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ใครที่ซื้อโดนัท สิบสอง ชิ้น แล้วสวมกางเกงสีเขียว รับไปเลยค่ะ กับคูปอง Dunkin' Donuts WOW Day Everyday นะคะ ให้คุณได้ไปใช้สิทธิ์ ซื้อ Dunkin' Donuts ในราคาแบบ WOW Day ไม่ว่าจะเป็นวันใดก็ได้ เวลาใดก็ได้ หรือว่าสาขาไหนก็ได้นั่นเองค่ะ ให้ไปเลยนะคะถึง สิบสอง สิทธิ์ค่ะ นี่เลยค่ะ กางเกงสีเขียว สวัสดีค่ะ ลูกค้านะคะ วันนี้คุณลูกค้าคือผู้โชคดีค่ะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ WOW Day Everyday นั่นเองค่ะ
ดังกิ้นโดนัท
Dunkin' Donuts WOW Day วันลดถล่มโลกเอ
ว้าวเดย์วันลดถล่มโลก เอ
กิจกรรม Dunkin' Donuts WOW Day Everyday นั้นจะจัดขึ้นอีกเมื่อใดสาขาใดนะคะ ก็ติดตามกันได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage หรือว่าที่ทาง ไลน์ Official ของ Dunkin' Donuts นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานโดนัทก่อนนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย